แล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยตั้งรัฐบาลอย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะน่าจะมีดีลในมุมมองของอาจารย์ธิดาเนี่ยนะฮะเมื่อดีลไม่จบก็ต้องกลับมารับโทษและส่วนตัวเนี่ยอาจารย์ธิดามองว่าคุณทักษิณไม่ควรกลัวคุกมากจนเกินไปพร้อมฝากว่าหากต้องติดคุกอีกการเข้าไปอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์เป็นทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะว่าคุณผู้ชมฮะนปชหรือกลุ่มคนเสื้อแดงทุกวันนี้ด้วยความเคารพก็ต้องใช้คำว่าแตกกระสานสั้นเซ็นเพราะถ้าคุยเรื่องนี้ก็ยาวฮะคุณณัฐวุฒิใสยเกื้อตอนนี้เป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีคุณจตุพรพรหมพันธ์ก็เป็นคณะวิทยากรหลอมรวมประเทศไทยก็หลายคนมองว่าคุณจตุพรเป็นฝั่งตรงข้ามคุณทักษิณไปแล้วแม้แต่ตัวของอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์เองคุณผู้ชมฮะวันนี้ความเชื่อมโยงกับพรรคภูมิใจไทยมันเกิดขึ้นแล้วฮะเรื่องคดีเลือกสวเพราะวันนี้คุณผู้ชมฮะทางด้านของอนุคณะกรรมการกกตฮะมีการทยอยออกหมายเรียกผู้ถูกแจ้งข้อกล่าวหาในคดีหัวเลือกสวฮะรอบนี้ปรากฏไม่ใช่มีสมาชิกวุฒิสภาฮะรอบนี้มีทั้งหมดสิบคนฮะและสิบคนด้วยความเคารพพอดูชื่อไปชื่อมา
ค่ะ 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 ค่ะ
พรรคภูมิใจไทยเกือบทั้งนั้นเลยฮะยกตัวอย่างเช่นคุณนภินทรศรีสัพพางฮะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์คุณสุภชัยโพสุหรือสหายแสงฮะอดีตสสนครพนมและเป็นอดีตรองประธานสภาผู้แทนราษฎรคนที่สองคุณณัฐกิจหนูรอดนะฮะหรือว่าจะเป็นทางด้านของคุณสมเจตลีประพันธ์อดีตสสสุโขทัยนะครับเป็นต้นซึ่งปรากฏว่านักข่าววันนี้ไปถามอย่างเช่นสหายแสงฮะคุณทางด้านของคุณสุภชัยโพสุ
ค่ะ